คุณสมชายเข็มกัดสวัสดีนะคะ ปา ฮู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  ซาดาชา บีบหลังมือ แอบกระซิบเบาๆคุณส้มสวัสดีนะคะพี่ส้ม ขอบคุณกับกุหลาบด้วยนะ
ฟังก่อน
อาจจะเดาไม่ได้
มันเป็นเซอร์ไพรส์
ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางไปค่ะ พาไปเที่ยวทะเล พาทุกคนไปเที่ยวทริปนะคะ
ปะการังสีสัน
สดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้
รักทะเลเว
ลามีเธอด้วย
สวยเกินกว่า บรรยายได้แล้ว
เกลียดอะ
จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ
ปาปารารา
ปาปาปา
ตาตาตาลาลา
ฉัน
จะพาเธอไป
ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดู
เอ้ยเอาเงียบกันหมดเลย
ลงไป นาฬิกาของเธอ
รุนกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันเขียนอีเมลส่งเธอไหม
บอกว่าขอลา
อาจจะนานเท่าไหร มาเป็นเอาไว้ว่าทริปนี้ไปยาวนาน
หากใคร
บีบีตามก็อยากให้ชิวๆไป
ก็อาจไม่มี
ทิ้งตัวไว้เลย <laughs> ทิ้งตัวเลยเหรอ
ดาว
ขอบคุณกุหลาบค่ะพี่โดน
ฉันเวลาที่เราชวน
กันแวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วย
สวยเกินกว่า บรรยายได้แล้ว
ทำไมปากซีดอ่ะ อยากเติมปาก
ว่ายังมี สิ่งที่ มากกว่าคำ
ว่าต้องการ
ปาปาดาดา ปาปาปาดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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 
ขออนุญาตนะคะ
พาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ดูสิประดา
ทะเล
บัวแมงมุมก็ที่กันและปังหาหมึกกระดอง
ลอยมาจากทางทะเลสวยแล้วอะไรปากซีดไม่ได้
โอชปลาก็มาที่พาราเซดำพุดและดำไว้เช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่
แก้มต้องแดงด้วย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
สวัสดีค่ะคุณพี่ไมค์สวัสดีนะคะ ไปค่ะ ไปเที่ยวทะเลเพลงอะไรต่ออีกดีสมุยไหมเกาะเอ้ยอันนั้นดีกว่า อะไรนะนึกก่อนนึกก่อน แหม <laughs> นี่ต้องไปเพลงทะเลเพลงนี้อีกเพลง
ดูดู
ดูเธอทำเฮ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 
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉัน
ไปค่ะ เอ้ยเพลงนี้เปิดที่เกาะได้อยู่ ทำไมกินยาผิดตัวมาวะเนี่ย ดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ขอบคุณค่ะพี่โตโต้
เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เรารักกัน
ชอบกันก็เลยวันอยู่ เอ้าทำไมเงียบกันล่ะทุกคนคุยกับหนูดิ
จู่เธอก็จากไป
หนูเขินนะเนี่ย
จะเข้าของเครื่องใช้ก็ยังดูดี แต่สิ่งที่บอกมาเลยกลับหายไป
สงสัยเพลงยังไม่โดนใจ ตะลึงในความสวยเวอร์แล้วไม่ใช่ละ ไปค่ะ
ไม่เป็นสะดุดเธอก็เอาไป
เฮ้เฮ้ สงสัยมือไม่ว่าง <laughs> ทำอะไร
ทองฉันจะ
มือไม่ว่างทำอะไร ทำกับข้าวซักผ้าหรือยังไงคะพี่คนในความรัก
ฉันไป
ดูดู
เธอท
อ๋อทำกับข้าวแหละ
ทำไมถึงทำกับ
ดูเธอทำไง <laughs> อะไร อะไรล่ะ
ดูดูดูเธอท
อย่าคิดลึกไม่ได้คิด
ำทำไมถึงทำกับฉัน